อ่ะคลิปนี้มาพูดถึงคดีชั้น 14 พรุ่งนี้นะ ผมบอกตรงเลยนะ ผมฟันธงเลยนะ นายกทักษิณไม่มีความผิดอะไรแม้แต่นิดเดียวครับผมนะ ไม่มีความผิดอะไรเลย ถ้าใช้หัวสมองคิดกันไม่ใช้ความอคติ หูหนวกตาบอด มาพูดกันนะ เอาพูดตรงๆนะ ผมถามจริง นายกทักษิณ ไปเข้าเรือนจำ แล้วใครเป็นคนอนุญาต ก็ทางเรือนจำอนุญาตถูกต้องไหม ทางเรือนจำเขาก็มีกฎกติกาของเขาอยู่แล้วว่าคนอย่างนี้อย่างนี้เขาต้องไปอย่างนี้เขาไม่เอาตำแหน่งหน้าที่เขามาหรอก เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางหรอกครับผม เขาก็ต้องมีทางออกอยู่แล้วว่าคนนี้ไปอย่างนี้มาอย่างนี้นะคดีนี้ไปอย่างนี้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 มาอย่างนี้นะเขาต้องไปทางนั้นไปอย่างนี้นะโอเคนะเขาก็มีความรู้ความสามารถของเขาอยู่แล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ เรือนจำออกมา พูดมาให้ปากคำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจบ เขาก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจทุกอย่างก็คือจบถูกไหม อันนี้ข้อหนึ่งเลย ทางเรือนจำเขาก็มีกฎกติกาของเขาอยู่แล้วถูกต้องไหม แล้วข้อที่สอง หมอเนี่ยที่ไปรักษาเนี่ย ในโรงพยาบาลตำรวจชั้น14เนี่ย เขาก็ต้องมีกฎกติกาของเขาอยู่แล้ว ครับผมว่าคนป่วยอย่างนี้สมควรไปอย่างนี้สมควรดูแลอย่างนั้นดูแลอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ถูกต้องแล้วทำไมอ่ะ เขาทำผิดตรงไหน ผมบอกตรงไม่มีทางผิดหรอกครับผม มันฟังไม่ขึ้นอ่ะข้อมูลฟังไม่ขึ้นและไอ้คนที่ไปร้องคือใครคือคนที่เกลียดตระกูลชินวัตรทั้งนั้นเลยถูกต้องไหมครับผม เอา ถ้าเอาหมอเขามาร้องเองสิคนที่ไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธตระกูลชินวัตรสิ ประวัติคุณขาวสะอาดสิไปร้องสิอย่างนั้นโอเคไม่ผิดหรอก แต่นี่ คนที่ไปร้องก็คือคนเกลียดตระกูลชินวัตรทั้งนั้นเลย แล้วศาลที่ไหนเขาจะรับฟังพวกคุณล่ะผมบอกตรงนะนี่ใช้สมองอันนิดน้อยนะอันนิดหน่อยของผมนะแค่ชนจบป.4 นะแค่วิเคราะห์แบบนี้ผมก็บอกว่ามันไม่มีความผิดอะไรครับผมนะ ก็คือคุณไม่มีหลักฐานคุณไม่มีข้อมูลอะไร คุณก็อ้างไปลอยๆออกสื่อมาลอยๆสื่อก็เสี้ยมสื่อก็โจมตีกันไปทั่วหมดว่าชั้น14อย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงั้นอย่างงั้นอย่างงี้ คุณเคยติดคุกไหมคุณก็ไม่เคย คุณเคยไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจไหมคุณก็ไม่เคยถูกต้องไหม คุณอย่าบอกนะว่าศาลห้ามบอกว่าเอ้ยสำหรับตระกูลชินวัตรด้วยสำหรับทักษิณด้วยห้ามป่วยห้ามขาดลาห้ามมาสาย ห้ามเจ็บป่วย จริงเหรอ ศาลเขาจะฟังอย่างนั้นเชียวเหรอเขาจะตีมาแบบนั้นเชียวเหรอ ให้คิดกันดีๆนะครับผมนะ ไม่ต้องมีแผนอะไรหรอกนะนายกทักษิณท่านก็มาตามปกติของท่านนั่นแหละแล้วท่านก็อายุมากแล้ว คนอายุ70 ฝ่า คนเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาไหมครับผม คนที่บ้านผมอายุ50 ฝ่านอนติดเตียงอยู่เนี่ยเจ็บป่วยเยอะแยะไป บางคนก็ตายไปแล้วก็มีก็เยอะแยะไป ทำไมอ่ะ ถ้าเจ็บป่วยไม่ได้ใช่เหรอต้องให้ท่านแข็งแรงอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะ ผมเชื่อนะว่าพรุ่งนี้ศาลไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ คือยกฟ้องไปก็คือจบเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนไทย แล้วไม่มีประโยชน์สำหรับใครด้วย ก็ไม่ได้ให้คุณต่อตระกูลชินวัตรก็ไม่ได้โทษให้ตระกูลชินวัตรเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันครับผมนะ ผมเชื่อใจนะว่า กรมราชทัณฑ์เขาก็มีกฎระเบียบของเขา นะ หมอที่รักษาดูแลอดีตนายกทักษิณขั้นเขาก็มีกฎระเบียบของเขา มีกฎกติกาของเขาว่าคนนี้ต้องออกไปรักษาตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นได้เขาก็ต้องมีครับผม เขาไม่มีหรอกครับผม ที่จะทำโดยที่ว่าปล่อยปละละเลยโดยอำนาจใครอ่ะมันไม่มี มีใครเอาปืนไปจี้หัวเขาเอารถถังไปจอดหน้าบ้านเขามีคนไปข่มขู่เขา อย่างนั้นถึงจะผิดนี่อดีตนายกทักษิณไม่ทำแน่นอนครับผมนิสัยแบบนั้นอดีตนายกไม่มีครับผม จำไว้เลยตระกูลชินวัตร ทักษิณตระกูลชินวัตรนี่ไม่มีทำนิสัยแย่ๆแบบนั้นนะครับผม ท่านไม่เคยไปริดรอนอำนาจใครท่านไม่เคยไปว่าใครด้วย บอกตรง โหพวกสื่อปากดีๆทั้งหลายที่นี่บอกตรงนะเป็นผมเป็น นายกทักษิณนะบอกตรงผมฟ้องขี้แตกขี้แตนเลยเนี่ยบอกตรง แต่นายกทักษิณเคยพูดไหมเฉยเฉยท่านก็ไม่ได้สื่อสาอะไรใครเนี่ยบอกตรง ถึงบอกว่าคดีชั้นที่4พรุ่งนี้นะผมบอกตรงฟันธงเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยครับผมนะท่านไม่ได้มีความผิดอะไรเลยครับผม นะ ไอคนที่ไปร้องที่ไปเรียกไปร้องก็คือคนที่ตรงข้ามกับท่านอคติกับท่านเท่านั้นเอง มันไม่มีคนที่ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจเลย คนบริสุทธิ์ใจอย่างพวกผมผมถามจริงจะไปร้องท่านทำไม ท่านได้ทำอะไรให้ครอบครัวเสียหายไหมท่านก็ไม่เคยทำอะไรให้ผมเสียหายไหมก็ไม่ได้เคยทำ แล้วผมจะไปร้องท่านทำไมจะไปว่าท่านทำไมถามจริง ท่านกลับมาตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยแล้ว และท่านก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง พอเถอะนะ จะโจมตีตระกูลเขาไปถึงไหนกันผมถามจริงจะอคติกันเกินไป ผมไม่เข้าใจ <sighs> เอางี้ถ้าคุณอยากได้จริงจังพวกคุณก็ไปหาร้องศาล อะไรที่หมายความว่าศาลอะไรก็ได้แล้วแต่คุณที่หมายความว่าให้เขาอ่ะให้ตระกูลชินวัตรเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิต ผมถึงจะโอเคกับพวกคุณนะได้ผมก็ไม่อยากให้ท่านเล่นหรอกการเมืองบอกตรงผมสงสารท่านนะผมสงสารตระกูลท่านด้วย แต่พวกท่านก็สงสารพวกผมอีกแหละคนรากหญ้าอย่างพวกผมอีกแหละ อันนี้ก็ตัดกันไม่ได้ครับผม สุดท้ายเขาทำดีเข้ามาทำดี ไม่มีเลยใช่ไหมไม่ชอบ คนทำดีไม่ชอบว่างั้นเนอะ ชอบคนเข้ามาแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยเงียบเป็นวันนึงนิ่งเป็นวันนึงปล่อยเลยไปวันนึง เลยเถิดเป็นวันนึง ไม่ได้มีอะไรคึกคักไม่ได้มีอะไรก้าวหน้าไม่ได้มีนโยบายอะไรที่มันเน้นมันเด่นมันดังขึ้นมาเลยไม่มี นายกทักษิณอดีตตระกูลชินวัตรเข้ามานี่ปุ๊บอันดับแรกเลยเงินหมื่นเนี่ยก็ได้นะคนจนก็ได้นะคนจน14ล้านคนได้แน่นอนนะท่านได้แหละ ก็ถือว่าดีนะไม่ใช่เหรอ เขาโอเค อย่างน้อยๆก็มีแล้ว ได้ดีแล้วอย่างน้อย แล้วก็นโยบายหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยอ่ะ30 บาทรักษาทุกที่ตอนนี้ก็โอเคไหมนะเขาก็ทำได้ดีได้ผลงานได้ดีแล้วปราบยาเนี่ยเขาเห็นชัดๆเลยพออดีตไอ้ท่านในพัฒกุลชินวัตรเข้ามาเขาปราบยาได้สุดยอดรับคาบจริงๆยอมรับว่าเงียบไปกิ๊บนึง แต่ช่วงนี้เริ่มอีกแล้วเริ่มอาละวาดอีกแล้ว เริ่มอาละวาดอีกแล้วแถวๆบ้านเริ่มจะมีมาอีกแล้วนั่นแหละ ตอนนั้นน่ะเขา ออกปฏิบัติการจริงทำจริงเอาจริง เงียบไปพักนะตอนนี้เริ่มเงี้ยเริ่มกระเตื้องอย่างนี้แล้ว บ่อนก็เริ่มตั้งกันอีกแล้วทุกวันนี้ตั้งกันอยู่ทุกซอยทุกหัวมุมเลยทีนี้เต็มซอยผมเลย <laughs> มาเฟียก็เริ่มมาแล้วตอนนี้ใบปลิวเงินกงเงินกู้ตอนนี้เริ่มมาเกลื่อนแล้วเต็มถนนแล้วตอนนี้นะเริ่มแล้ว แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เริ่มมาแล้วระแคะระคายมาแล้วป้องแป้งป้องแป้งมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มโทรมามั่วซั่วแล้ว หลอกคนนู้นมาหลอกคนนี้มั่งเรื่อยเปื่อยไปเพราะว่า ผู้นำประเทศ ที่ จะปราบพวกนี้ ไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้เอาใครมาก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ ให้พวกพี่น้องทุกคนน่ะรักษาตัวเองให้ดีๆแล้วกันครับผมนะ อย่าไปตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ อย่า ไป ตกในแก๊งไอ้ยาเสพติดพวกบ่อนการพนันพวก เว็บการพนันพวกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะที่หมายความว่ามันสิ่งไม่ดีอะก็ที่เราหยุดมาแล้วก็อย่ากลับไปอีกนะครับผมนะ ขอให้ทุกคนรักษาตัวให้ดีครับผมนะ คลิปนี้ก็มีมาวิเคราะห์ให้ฟัง เรื่องคดีชั้น14มันเป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยครับผม ท่านไม่ได้มีความผิดอะไรเลย เป็นคดีที่หมายความว่าไอ้พวกโกรธเกลียดตระกูลชินวัตรยัดให้ท่านแท้ๆผมบอกตรงท่านไม่สมควรที่จะต้องมาเสียเวลากับไอ้คนพวกนี้เลยครับผมสวัสดี